ก็วันนี้เนี่ยค่ะทางกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะคะ การกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ เราเนี่ยขนทีมมาลงพื้นที่ที่จังหวัดราชบุรี เพราะว่าเรามีสัมมนาพัฒนาบุคลากรของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ให้มีความเข้าใจที่ทันสมัยนะคะ ให้รู้จักใช้ IT นะคะในการให้บริการแก่สมาคมกีฬาแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬาแห่งจังหวัด กิจกรรมกีฬาอาชีพ แล้วก็กิจกรรมกีฬามวยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการมาที่ราชบุรีเนี่ยไม่ใช่มาแค่สัมมนา ในขณะเดียวกันเนี่ยทางราชบุรีเนี่ยได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุน นอกจากเรื่องของการจัดเก็บตัวฝึกซ้อม ส่งแข่งจัดแข่งนะคะ แล้วก็มีเรื่องของ sport tourism ที่เพิ่งจัดเสร็จไปนะคะซึ่งนายกนะคะสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดราชบุรี แล้วก็ทางผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดราชบุรีคงจะได้กล่าวต่อไป แต่ในส่วนของกองทุนพอมาวันนี้แล้วเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมต่อจากความสำเร็จแล้วก็ความสำเร็จนะคะที่ได้ร่วมกันจัดการแข่งขันระหว่างการกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดราชบุรีนะคะนายกสมาคมกีฬาจังหวัดราชบุรีนะคะและผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี แล้วก็ผู้แทนนะคะของปวงชนชาวไทยจังหวัดราชบุรีนะคะที่ได้ร่วมผนึกกำลังนะคะในการที่จะจัดให้กีฬานำความสุขนำความสนุกสนานกลับมาที่จังหวัดราชบุรีอีกครั้งหนึ่งก็คือเรื่องของมวยไทยที่จะจัดขึ้นที่จังหวัดราชบุรี และทางจังหวัดราชบุรีเองนะคะ ท่านก็ปวารณาอยากจะเป็นศูนย์นะคะมวยไทยภาคตะวันตก ซึ่งตรงนี้กองทุนก็จะเข้าไปพิจารณาร่วมกันกับสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย ถึงความเป็นไปได้ในการที่จะขยาย เพราะว่าเขามีบุคคลมีไอดอลตัวอย่างของนักกีฬามวยไทยที่เกิดขึ้นจากที่นี่แล้วไปทำความสำเร็จให้กับทั่วโลกได้รู้จักจังหวัดราชบุรีด้วยค่ะ